ถสองแถวส่งแอ๋วเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปี 3นิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาด ค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอ๋วเรียนราม ขับรถสองแถวส่งให้แอ๋วเรียน แอ๋วก็หมั่นเพียรขยันไปเรียนรอบค่ำ กินส่งกินถึงบ้านประจำ รักกันไม่เคยเกิดกล้ำสำเร็จจากลาระวังแต่งกัน พอขึ้นปี 4คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลง แอ๋วไม่นั่งรอรถมาสแตงติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน เป็นลูกเศรษฐีห้อยกระบี่นายร้อยสามพราน แฟนใหม่แอ๋วมีหลักฐานสองแอลโดยสาร แอ๋วเลยไม่มอง เดี๋ยวนี้แอ๋วขาดแอ๋วนั่งเคียง เหลือไว้แต่เพียงบอกกล่าวให้ไรเจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนแอ๋วเลยไม่มอง ขับรถหัวใจลอยล่องตั้งล็อกประตูเข้า อู่ร้องไห้ เดี๋ยวนี้แอ๋วขาดแอ๋วนั่งเคียง เหลือไว้แต่เพียงบอกกล่าวให้ไรเจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนแอ๋วเลยไม่มอง ขับรถหัวใจลอยล่องต้องล็อกประตูเข้า อู่ร้องไห้